ทำอะไรกัน
อะไรอยู่
ทำอะไรกัน
มาพี่ทำให้
อุ้ยเกลียดอีกแล้ว โอ้ย ไปเลยไปเลยไปเลยนี่มานี่มา โอ้ ห้องอีกแล้ว หืม ห้องไหนเอาพ่อเข้า
นั่งนั่งนั่งแล้วนั่ง
เอานั่งนั่งนั่ง
หนูแซ่บหลัง
มึงแซ่บหลาย ไหนใครแซ่บหลาย หนูเหรอ นั่นพังมาแล้วต้นบัว
โอ้ย ต้นบัว
เนี่ย
พี่หนาวแล้วไง ไม่ได้ไม่นอน พี่ดุแล้วนะ
พี่ดุแล้วนะ
มานี่
มานี่เลย
เดินเสาเลย
มานี่เลย ทำไมพูดไม่ฟัง
มานี่
มานี่เลย ไปแล้ว
พี่บอกว่าไม่ให้ฟัง พี่เลยแกล้งพี่หยอก
เออ เออ เออ
พี่หยอก
พี่หยอกพี่หยอกมาสั่น เป็นยังไง หนูไม่เอา
บอล
ลงไปข้างล่างแล้วน้องอ่ะไหนน้องเป็นไร เป็นเลยเป็นไรโทรศัพท์แม่แตกกันนะเก็บไว้ให้ดีเร็ว โอ๊บเก็บโทรศัพท์จากน้องมาเร็วเดี๋ยวน้องเดี๋ยวมันแตก
มีของมาส่ง
มีอะไรมาส่งครับ ขนมอะไรครับ
ขนมดอกบัวครับ
มาลูกหลามาโอ้มาลูกหลามา
ขนมดอกบัวมาส่งครับ
อุ้ยบึ้งไหนบึ้งบึ้งไหน ใครบึ้งหนาเบงไหน
ขอบคุณ
เฮ้ย หนาเบงไหน
มาแล้วครับ
ไหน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 จับไปจับไปจับ ให้หนาเบงไหน
โอ้ย คนส่งมาส่งข้าวดิ
โอเคครับ
ข้าวดอกขนมดอกบัว เฮ้ยอันนี้
อร่อยไหม
ฮัลโหล
ขนมดอกบัวมันอร่อยไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
คืออะไรเนี่ย
มาฮัลโหล
อุ้ยอันนี้คืออะไรข้าวมาตินนี่
ข้าวติด
ภาพอ่ะมันคืออะไรไหนจับดูสิ
มีแต่ปีโป้
เอาแล้วโอ้ยห้องยี่หนีเนี่ย มันคือห้องดีแท้
อร่อยจัง
อร่อยไหม
แซ่
แซ่บหลายเนาะ
แซ่บหลาย เปรี้ยว
อืม
แน่เหรอ
อืม
ช้างเหรอ
ช้างอะไร
ไอ้บุญนานงไงนานงกันพี่พอ
อืม
เรียกสุชาช้างมาแล้วครับ
ไหน
นี่ครับ
มาออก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 มา
ช้างนี่มา ช้าง
เฮ้ย
นั่งลงนั่งลงให้กินได้ดู
เนี่ย อย่าไปตีเด้อเดี๋ยวมันแตกนะ
ช้าง
เป็นกระเบื้องอยู่อะไร
ช้างกินไหมกินไหมช้างมาให้พี่นั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อน
มันคือฟิวเจอร์บอร์ด มันคือฟิวเจอร์บอร์ด
อย่าเพิ่งเข้ากรงเขาลาก่อน อย่าให้กิน
ไปเรื่อยไปเรื่อยมา
ไปเลย ขนม
เอาช้างไม่กินหรอกขนมดอกบัวนี่ ช้างต้องกินได้ช้างน้อยต้องกินดิ
เข้ากรง
เอาแล้วครับเป็นช้างแล้ว
เข้ากรง ช้าง ต้องกินเบล
เปรี้ยว เปรี้ยวคืออะไร
เบล
โอ้เป็นอะไร
ไม่ต้องกินอันนี้คือตาหนู
ไหน ไหน อุ้ยเจ็บไหม
เจ็บ
เดี๋ยวก็หายอดเอา หายใจเข้าลึก
โอ้ย
เออหายแล้ว
ช้างพ่อนั่นแล้ว เราไปหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่คนเสียงชนละไม่พี่ซื้อปีโป้ให้ช้างก่อน
ปีโป้ให้ช้างใคร
ปีโป้ช้าง
เออเหยียบตีติด โอ้ยมีคนมึน ไหนวันนี้ใครไปโรงเรียนมา
ไปครับไปเลยครับ
พี่บัวมาเหรอ นี่ยังกัน เอาแล้ว
ไม่ได้
จะยังกันเว้ย
เดี๋ยว
ยำเราเอาไปให้พี่กินเนาะ
ไม่มีอะไร
ใครคิดดื้อ ไหนใครคิดดื้อนี่เหรอ คนนี้ใช่ไหมนี่ อุ้ยหนูไม่ดื้อ เอาช้างเต้นช้างเต้นเลยช้างเต้น สายตูดสายตูด แซ่บหลาย แซ่บหลาย สั่งตรงนี้ไหม ไหนไหนไหนกินดีๆอบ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 กินดีๆจับกินดีๆเออนั่นแหละ เราเป็นคนเราไม่ใช่ช้างกินดีๆเวลากิน ไปแล้ว ไม่หรอ
มาบอกไอ้นี่
我爱你แปลว่าอะไร
นั่นลองทัว
我爱你แปลว่าอะไร
มา เป็นภาษาอังกฤษไม่ออก
我爱你เป็นภาษาจีนไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เอาขัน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 แข่งกันลูก ปิ้วปิ้วปิ้ว โอ้พี่บัว อันนี้เขาได้เป็นคุณแผนนะพี่บัวน่ะอยู่โรงเรียนน่ะ ไหนพี่บัว
น้องจับ
มานี่สิ
ช้าง
มาพูดให้ติดหน่อย
น้องจับน้อง
พี่บัวได้เป็นตัวแสดงอะไร โอ้เป็นอบ ไปเดินไปนึงถามพี่บัวอ่ะพี่บัว พี่บัวได้ไป แสดงเป็นตัวอะไร
คุณแผน
คุณแผนคืออะไรรู้ไหม
รู้เขาจะถือดาบรู้จักไหมเป็นคนนี้คุณเงาะ
คุณแผนเจ้าชู้นะ
ไม่รู้จักไหมผู้ป่าเป็นคุณเงาะ
เหรอ
เดี๋ยวจะ
เงาะป่าบ้าใบนะ
ถือไม้ตี รู้จักไหมตอนที่หนูตื่นตอนที่หนูจะจับกระดาษหนูได้คนช้าง
โอ้ยควานช้างด้วย
ใช่
อันนี้ยังนี่อันนี้ยังนี่
ช้าง
อันนี้ช้าง
ช้างช้างช้าง
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าอันนี้ยัง อันนี้ตัวอะไร โอ้เป็นตัวอะไรโอ้ยเนาะ โอ้ย แมน เฟียครับไป ไหนใครขันไก่เมื่อกี้
หนู
ไหน กันดิกึกไหนตีปีกตีปีก มีคนมึน หนีให้อีก เอาแล้วน้องไปไหนอุ้ยน้องไปไหน น้องเป็นอะไร น้องเป็นอะไร โอ้สุดแล้วเนาะ มีคนไหนหายเอ้า
ตายแล้วตาย
มึงแต่ละคน
ก็ได้กินนมกินนม
อะไร
กินนม
<laughs> ต้นบัว ไหนใครจะไป ขี่ช้างยกมือขึ้น ไหนใครจะขี่ช้างสิ เฮ้ย อ้าวมีพี่บัวคนเดียวเหรอ
ใช่
เนี่ยอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
ตีตรงไหน ฮะ เขาตีตรงไหน
อบตีตรงไหน
หนูไม่ตี
โอ้ยโอ้ยแต่ละคนโอ้โอ้
นี่
โอ้บ่ได้ตี
ไม่ได้ตีว่ะสัตว์หลักฐานคาตา
เดี๋ยวพอเอาลอตเตอรี่กัน
ไปแล้วลง
ไหนนะ